คือคุณภาพทองปลอมของร้านทองเอกจิวเวลรี่ดีกว่าทองปลอมในตลาดทั่วไปยังไงในประเทศไทยเรา เดี๋ยวผมขออนุญาตตอบคำถามแบบเล่าเรื่องดีกว่านะครับ คืออดีตที่ผ่านมาผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบไถ่ทองปลอม เพราะผมเข้าไม่ถึงราคาของทองจริงตั้งแต่สมัยวัยรุ่นมาแล้ว ผมชอบไถ่ทองปลอมมาก แต่เวลาใส่ปัญหาของผม และกลุ่มเพื่อนๆบางคนที่เราใส่ทองปลอมกันปัญหาของเราคือลอกง่ายมาก เอามาใส่นิดเดียวก็ลอกแล้ว บางครั้งตรงตะขอโดนขูดขูดขีดขีดนิดหน่อยก็ลอกแล้วครับ แล้วต้องเกิดการชุบซ้ำๆบ่อยๆ สมัยนั้นเมื่อย้อนไปประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วก็ครั้งละหลักร้อยแล้วครับ ไปชุบไปอะไรครั้งละแปดร้อยหรืออะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็ค่อนข้างสูงราคา แล้วสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือมันโป๊ะต่อหน้าเพื่อนนะครับ ต่อหน้าคนที่เห็นว่า เอ้ย ทองมึงลอกเลยนะ อะไรนู่นนี่นะครับ ซึ่งซึ่งทำให้คนใส่ทองปลอมตรงนั้น ผมก็รู้สึกไม่มั่นใจกับทอง คุณภาพของทอง เลยเกิดแนวคิดขึ้นมาว่าวันหนึ่ง ถ้าเรามีโอกาสเราอยากทำเองเลยไหม ที่มันไม่ให้มันลอกอ่ะ จนได้เกิดทองเอกจิวเวลรี่เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วขึ้นมาว่าขายแล้วก็ดีลกับโรงงานแรกๆ เพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพการผลิตตลอด เราก็พยายามควบคุมนะหาวิธีการทำยังไงให้ทองปลอมมีคุณภาพที่สุด เราก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนณตอนนี้เรามั่นใจว่าคุณภาพทองปลอมของเรานะครับ ถ้าเทียบกับท้องตลาดเรามั่นใจว่าลอกยากกว่าเจ้าอื่นแน่นอน ไอ้ตรงนี้การันตีเลยครับ ลอกยากกว่าเจ้าอื่นจากการันตีจากผู้ใช้งานหนึ่งในผู้ใช้งานจริงที่ใส่ทองปลอมมาครึ่งหนึ่งของชีวิตผมปัจจุบันนะตอนนี้ แล้วไม่ได้กลัวปัญหาว่าใส่แล้วจะลอกโบ๊ะให้คนเห็น หรือใส่แล้วจะขาดจะดูไม่เหมือนทองจริง เรามั่นใจว่าของเราคือลอกยากมาก แต่ถามว่าลอกไหมต้องบอกอย่างนี้ว่าเราขายทองปลอม เราไม่ได้ขายทองจริง ยังไงก็ลอกครับ ทองของเรายังไงก็ลอก แต่ลอกในเคสเนี้ยลอกยากแล้วไม่ลอกโบ๊ะให้คนเห็นทันที อยู่กับการใช้งาน เหมือนผมเข้าใจปัญหาของคนใส่ทองปลอมว่าโอเคพอใส่แล้วลอกมันจะลอกตรงตะขอ เราเลยแถมตะขอให้ลูกค้าเยอะๆเมื่อก่อน แต่ตั้งแต่วันที่สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เราได้คิดค้นวิธีการใหม่ขึ้นมา ที่ทองลอกยากมาก ตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นมาเนี่ยเราไม่มีการแถมตะขอให้ลูกค้าแล้ว เพราะเรามั่นใจในคุณภาพของสินค้าของเราแล้วว่าตะขอที่เราให้ไปเนี่ยยังไงก็ไม่ลอกแล้ว ลอกก็คือลอกตามอายุการใช้งานอาจจะหลายเดือน แต่ก็จะมีลูกค้าบางท่านนำทองเราไปขูดก็มีไปทดลองก็ต้องบอกว่าทดลองยังไงก็ลอกครับเพราะทองของเราคือทองปลอมเราไม่ได้ขายทองจริงนะครับ ทองเราคือทองปลอมจริงๆ เราเราไม่ได้ขายทองจริงปลอมๆ แต่มีลูกค้าบางท่านซื้อของของเรา เรามีคำแนะนำให้ บางท่านเอาไปโดนสารเคมีเอาไปขูดหรืออะไรนู่นนี่นั่น ถามว่าทองปลอมยังไงก็ลอกเร็ว ถ้าโดนขูดหรือโดนสารเคมีหนักๆไม่รอด บางท่านเป็นช่างเครื่องเอาไปใส่เอาแหวนซื้อแหวนเราไปใส่ทำกับเครื่องน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ครับ วันเดียวก็ลอกเลยครับอย่างเงี้ย มันไม่ได้ลอกง่ายๆ แต่ถ้าเราไปทำให้มันลอกง่ายๆ มันก็ลอกได้ครับในเคสนี้กลับมาตอบคำถามในคุณภาพของทองปลอมว่าเราดีกว่าเจ้าอื่นยังไง เราการันตีได้ด้วยยอดที่มีลูกค้าหรือมีผู้ไว้วางใจกับทางเราเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ในตลาดประเทศไทยทำไมทองเอกจิวเวลรี่ถึงมีคนใส่ทองปลอมมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณภาพสินค้าของเราที่มี เรามั่นใจว่าคุณภาพสินค้าของเราดี แล้วลูกค้าให้ความเชื่อมั่นมากขึ้นเรื่อยๆ จากกลุ่มคนใช้จริง ดูในเพจของเราทองปลอมเรามีมานานแล้ว สิบ ปี และตอนนี้ยอดคนติดตาม สองแสน กว่าไม่เคยลด แล้วก็เรื่องคุณภาพเราไม่ได้ด้อย ทุกชิ้นที่มีคุณภาพลูกค้าก็จะเชื่อใจ แต่ชิ้นไหนที่ส่งไปถึงมือลูกค้าแล้วไม่ได้คุณภาพ เราเปลี่ยนให้ลูกค้าทันทีด้วยซ้ำถามว่าในที่เราเก็บสถิติมาช่วงหลังเนี่ยห้าร้อยชิ้นมีประมาณหนึ่งชิ้นที่เราต้องเปลี่ยนให้ลูกค้า เรายังยอมรับว่าตรงนี้เรายังต้องพัฒนาต่อเนื่อง เรายังต้องพัฒนาอีกพัฒนาในทองของเราให้ระบบการ คิว ซี ขั้นตอนการผลิตที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้น ตรงนี้ถึงเรานำเจ้าอื่นมาเยอะแล้วในตลาด แต่เราก็ยังไม่ได้หยุดพัฒนาเพื่อคุณภาพทองปลอมจากคนหนึ่งที่เข้าใจกลุ่มคนใส่ทองปลอมเหมือนกันว่าเราต้องพัฒนาสินค้าของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อความยุติธรรมกับผู้ใช้บริการผู้บริโภคเสมอ ขอบคุณครับ